ซึ่งอภิเษกกับพระนางสิริมหามายาแล้วก็มี พระโอรสชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะ สวัสดีครับมาพบกับ วิชาพุทธประวัตินะครับในหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีกันต่อนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงปุริมการในปริเฉทที่ 2นะครับ ในเรื่องสักกชนบทและก็สักยวงศ์นะครับ สักกชนบทนั้นตั้งอยู่ในชมพูทวีปตอนเหนือนะครับตั้งอยู่ในชมพูทวีปตอนเหนือ เหตุที่ได้ชื่อว่า สักกะ ก็เพราะว่า เป็นที่ตั้งของดงไม้สักกะนั่นเองนะครับ ส่วนกษัตริย์ผู้ปกครองในสักกะชนบทนั้นก็จะเรียกว่าสักยะนะครับ ที่ได้ชื่ออย่างนั้นก็เพราะว่าสามารถ ตั้งบ้านเมืองตั้งวงได้ตามลำพัง ก็คือเป็นโอรสแห่ง พระเจ้าโอกากราชนะครับก็มีประวัติย่ออย่างนี้ครับ พระเจ้าโอกากราชเนี่ยครับได้ครองราชสมบัติ ในพระนครตำบลหนึ่งแล้วก็มีพระโอรส4พระองค์ มีพระธิดา5พระองค์ แต่วันหนึ่งเนี่ยพระเจ้าโอกากราชก็ทรงพังพระโอษฐ์ พระราชทานพระนครให้กับพระโอรสซึ่งเพิ่งจะประสูติกับพระมเหสีอีกคนหนึ่ง ก็ เป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำก็เลยต้องรับสั่งให้พระโอรสและพระธิดา9พระองค์เนี่ยนะครับไปตั้งเมืองใหม่ทั้งหมดเลย ก็ได้ไปอยู่ดงไม้สักกะนะครับประเทศหิมพานต์ สักกะชนบทนั้นก็มีเมืองหลวงที่ชื่อว่ากบิลพัสนะครับเพราะว่าสถานที่นั้นเคยเป็นสถานที่อยู่ของกบิลดาบสครับแล้วก็ ถูกสร้างขึ้นตามคำแนะนำของกบิลดาบสนั่นเองนะครับ สักยวงศ์เนี่ยนะครับพระราชบุตรและพระราชบุตรีของพระเจ้าโอกากราชก็สมรสกันเอง มีเชื้อสายสืบสกุลลงมาเป็นพวกสักยะ แต่บางแห่งก็เรียกสกุลพระเชษฐภคินีว่าพวกโกริยะ สกุลของพระศาสดานะครับก็ครองนครกบิลพัส สืบเชื้อสายลงมาโดยลำดับจนถึงพระเจ้าชัยเสนะนะครับพระเจ้าชัยเสนะนั้นก็มีพระราชบุตรพระนามว่าสีหนุ แล้วก็มีพระราชบุตรีพระนามว่ายโสธรา ครั้นพระเจ้า ชัยเสนะเนี่ยที่วงคต สีหนุกุมารก็ได้ครองราชสมบัติสืบพระวงศ์ต่อมานะครับท้าวเธอก็มีพระมเหสีพระนามว่ากัญจนาซึ่งเป็น กนิษฐภคินีของพระเจ้าอัญชนะเจ้าผู้ครองนครเทวทหานครนั่นเอง พระเจ้าสีนุนะครับแล้วก็พระนางกัญจนาก็มีพระราชบุตร5พระองค์นะครับคือสุโธทนะ มีสุโกธนะมิตโตธนะโทโตธนะนะครับคณิโตธนะ แล้วก็มีพระราชบุตรี2พระองค์ก็คือปมิตาแล้วก็อมิตาส่วนพระนางยโสธรานะครับผู้เป็นกนิษฐภคินีของพระเจ้าสีนุก็ได้เป็นมเหสีของพระเจ้าอัญชนะมีพระราชบุตร2พระองค์ก็คือสุปพุทธะ นะครับแล้วก็ ทันดปานินะครับมีพระราชบุตรี2พระองค์ก็คือมายากับประชาบดีนะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานะครับผู้เป็นศาสดาก็อุบัติขึ้นมาในพวกอริยกชาตินะครับในจังหวัดมัชฌิมชนบทชมพูทวีปแคว้นสักกะ ในสกุลของกษัตริย์พวกสักยะนะครับผู้โคตมโคตนะครับเป็นโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะสักยะเจ้ากรุงกบิลพัสกับนางมหามายาเมื่อก่อนพุทธศก80 ปีนะครับ ถ้าพูดถึงเนื้อหาเมื่อสักครู่เนี่ยฟังดูก็จะงงๆนะครับก็มาดูแผนผังเนาะ ในส่วนของแผนผังเนี่ยนะครับ ก็ จะไล่มาจากสักยวงศ์ที่ว่านะครับมีพระเจ้าศรีอนุพระนางกัญจนานะครับแล้วก็มี พระราชบุตรพระราชธิดาเนี่ยนะครับหลายพระองค์เลยนะครับ หนึ่งในตัวละครที่เราควรจะรู้จักก็คือพระเจ้าสุโธทนะซึ่งอภิเษกกับพระนางสิริมหามายาแล้วก็มี พระโอรสชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะภายหลังก็คือพระพุทธเจ้าของเรานะครับแล้วก็ได้อภิเษกกับพระนางพิมพาแล้วก็มี บุตรชื่อว่าราหุลนะครับแล้วก็จะมีตัวละครอย่างเช่นพระนางประชาบดีโคตมีนะครับซึ่งภายหลังจากที่พระนางสิริมหามายาเนี่ย ที่บงคตนะครับ ก็ พระนางประชาบดีผู้เป็นน้องก็ได้อภิเษกกับพระเจ้าสุโธทนะแล้วก็มี บุตรสาวแล้วก็ บุตรชายเนี่ยชื่อว่ารูปนันทากับนันทะนะครับ ในส่วนวิชา พุทธประวัติในส่วนของสักกะชนบทและสักยวงศ์นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราทราบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากที่ได้ศึกษาพุทธประวัติไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะรู้จักตัวละคร ที่ปรากฏในสักยวงศ์และโกริยวงศ์เนี่ย ตามลำดับมากขึ้นนะครับภายหลังจากที่ได้ศึกษาต่อแล้วเนี่ยอย่าลืมกลับมาทบทวนในปริเฉทนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ